สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปปล้นบ้านคนอื่นกันค่ะ เรียบร้อยดิฉันเข้าบ้านมาได้แล้ว ก่อนอื่นฉันต้องหาตู้เซฟแป๊บ เรียบร้อยดิฉันปล้นได้แล้ว ดิฉันปล้นได้แล้ว บ้านหลังที่หนึ่งผ่านไปได้ดี โชคดีจังเลยที่ที่ไม่มีใครอยู่ในบ้านไม่งั้นฉันคงโดนแบนไปแล้วแหละ ต่อไปเราจะไปบ้านหลังที่สองกันนะคะทุกคน ไม่ดีกว่าค่ะทุกคนเราจะไปปล้นร้านขายของชำกันทุกคน เตรียมพร้อมกันดูได้เลย เรียบร้อยดิฉันปล้นร้านขายของฉันเรียบร้อยแล้วสำหรับการปล้นครั้งนี้จบเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดใจและกดติดตามด้วยนะคะไปแล้ว